ค่ะหน้ากากที่เย็บเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เราจะจับจีบรูดนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้มีลวดนะคะนี่ค่ะ ลวดจะอยู่ด้านนี้พับมาก็จะประมาณนี้ ตรงนี้ลวดนะคะ เรียบร้อย ด้านใน ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะนำกระดาษ A4 นะคะ นำกระดาษ A4 พับ ด้านนี้เข้ามาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ พับครึ่งเข้ามาอย่างแบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็พับครึ่งอีกทีหนึ่งของกระดาษ A4 นะคะ นะคะ พับครึ่งแล้วก็พับครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้เราก็เริ่มสร้างเลยนะคะ4เข้ามาแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วเราก็จะเริ่มสร้างวัดจากตรงนี้เข้ามา14นะคะ14เซนติเมตร จากตรงนี้ก็เข้าไป14เซนติเมตรนะคะตีเส้นยาว ตีเส้นยาว วัดลงมา จากจุดนี้ลงมานี่9เซนติเมตรนะคะ9เซนติเมตร วัดจากตรงนี้9เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ตีเส้นนี้เลยค่ะ นี่9 14แล้วก็เราวัดจากจุดนี้ลงมา จากมุมนี้ลงมา 2.5 นะคะ 2.5 วัดเข้ามา6เซนติเมตร นะคะวัดเข้ามา6เซนติเมตรแล้วก็ตีเส้น ตีเส้นยาวนะคะ แล้วก็อันนี้ 2.5 อันนี้วัดลงมา5เซนติเมตรค่ะ อันนี้5 ซม. ตีเส้นเฉียงนี้นะคะ นี่ค่ะ พอเราได้อย่างนี้เสร็จนะคะเราก็จะวัดตรงนี้ลงไป1 เซนติเมตรนะคะ แล้ววัดจากตรงนี้เข้ามา2 เซนติเมตรค่ะ ก็ตีเส้นมานี่เลยนะคะ โทษทีค่ะ วัดตีเส้นมานี่เลยนะคะ เอาใหม่ ตีเส้นมานี่ แล้วก็ตรงนี้ มานี่นะคะ ตีเส้นมานี่เลยค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่ง ของช่วงนี้นะคะ วัดออกมา 0.5 ก็ตีเส้นโค้งนิดหน่อย ร้อยค่ะส่วนตรงนี้นะคะแบ่งครึ่งค่ะ แบ่งครึ่งตรงนี้เพื่อจะเป็นจมูกนะคะ วัดลงมา1 เซนติเมตรนะคะ1 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้น ลากจุดนี้มานี่ ลากจุดนี้มานี่ แล้วก็โค้งตรงนี้นิดหน่อยค่ะ เรียบร้อยนะคะเวลาตัดเราก็จะ วัดเข้ามา 1.5 นะคะ 1.5 เซนติเมตร นะคะ ก็จะพับเส้นนี้นะคะ ก็จะพับเส้นนี้เลยค่ะ พับเส้นนี้นะคะ ค่ะเรามาทำการตัดนะคะพอเราพับเสร็จนะคะเราก็มาทำการตัดเนาะ เราก็ตัดตรงนี้ขาดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเราตัดตรงนี้เสร็จเราก็ตัดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะได้ มุมนี้ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นติดกับแก้มนะคะ ตัวนี้เราก็ตัดตรงไปก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดมุมนี้ พอเราได้แบบนี้เรากางออกนะคะเพื่อที่จะตัดรอยเว้าตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ Pattern เราจะออกมาในลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จมูก ตัวนี้จะเป็นตัวด้านตรงนี้นะคะ ตรงติดกับตัวนี้นะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะติดกับตรงนี้จะเป็นลักษณะนี้นะคะ pattern ของเราจะเป็นลักษณะนี้ นะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเราจะได้ลักษณะนี้นะคะ อันนี้จะเป็นจมูกนะคะ ตรงนี้จมูกนะคะ ผ้าที่เราตัดได้อยู่ที่ ผ้าชิ้นนี้จะตัดอยู่ที่2ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ จะอยู่ที่2ชิ้นนะคะ เวลาเราเย็บนะคะ ชิ้นนี้เวลาเย็บนะคะ เราจะเย็บรูดตรงนี้นะคะ เย็บเดินเส้นตรงนี้นะคะ2เส้นหรือ3เส้นก็ได้นะคะ ทั้ง2ฝั่งนะคะ เดินเส้น2ชิ้นเลยนะคะ เพื่อที่เราจะดึงรูดนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการเย็บนะคะ ส่วนชิ้นนี้เป็นชิ้นด้านข้าง นะคะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นด้านข้างอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ชิ้นด้านข้างจะมี อยู่ด้วยกันทั้งหมดฝั่งละ2ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นชิ้นด้านข้างนะคะ ก็จะมี2ชิ้นนี้ นี่ค่ะ2ชิ้นนี้ นี่คือชิ้นด้านข้าง ชิ้นด้านข้าง เราจะเย็บรูดตรงนี้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาประกอบกับตัวนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการเย็บอีกทีนะคะ อันนี้ก็จะรวมทั้งหมดเป็น4ชิ้นนะคะ นะคะ ฝั่งละ2ข้างละ2ชิ้น แล้วเราก็จะมีลวด ตัวนี้นะคะ ใช้อยู่ที่10เซนนะคะ ลวดตัวนี้ใช้อยู่ที่10เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ ลวดเส้นนี้10เซนติเมตร ยางยืดนะคะ 6.5 นิ้วนะคะ นะคะ 6.5 นิ้วนะคะ2เส้นค่ะ ยืด 6.5 นิ้ว2เส้น มีลวด แล้วก็มีตัวนี้ เดี๋ยวเราไปเย็บเลยนะคะ เราจะเริ่มเย็บจากตรงนี้นะคะ ปรับ ปรับเส้นด้ายห่างนะคะ ปรับเส้นด้ายห่างนะคะเราก็จะเดินนี่เลยค่ะ เราจะเดินเส้นก่อนนะคะแล้วค่อยมารูดเส้นนะคะ เราจะเดินเส้นทั้งหมด ข้างละ2เส้นนะคะ 2เส้นเนาะ เนี่ยค่ะแล้วเราก็มาเดินเส้นฝั่งนี้อีกนะคะเดินแค่2เส้นนะคะ เราจะเดินประมาณนี้นะคะ ที่เห็นนะคะนะคะหนึ่งเส้น2เส้น ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ เดินตัวนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนรูดนะคะ นี่นะคะพอเราเดินด้ายอย่างนี้เสร็จสองอันแล้วนะคะเราก็จะมาทำการรูดนะคะ ในที่นี้รูดแล้วก็ ดึงด้ายตรงนี้ออกมา เนี่ยค่ะเขาจะแยกกันอยู่นะคะ เขาจะแยกกันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะแยกกันนะคะ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ จับด้ายไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็รูดมา ค่อยๆรูดนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆรูด ฝั่งนี้ ก็รูดเข้ามานะคะ นี่พอเรารูดเสร็จนะคะเราก็จะต้องมาวัดดูฝั่งนี้ว่าได้เท่าไหร่นะคะนี่ค่ะ วัดดูจากตรงนี้มามุมนี้นะคะ10เซนนะคะ ตรงนี้มานี่10เซนนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็จะต้องรูดให้ได้10เซน นะคะ ต้องรูดให้ได้10เซนนะคะ ถ้ายังยาวอยู่นะคะก็รูดเข้ามาอีกนะคะ วิธีการรูดก็จับสองเส้นนี้ขึ้นมา แล้วก็รูด นี่ค่ะ แล้วก็มาทำฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆรูดนะคะ มาฝั่งนี้เราก็รูดเข้ามารูดทั้งสองฝั่งนะคะ เวลารูดดึงเชือกตรงนี้นะคะเนี่ยม้วนเชือกตรงนี้ไว้ แล้วก็จัดระเบียบ นะคะ เราก็มาวัดจากตรงนี้นะคะ นำตัวนี้ ประกบลงไปแบบนี้เนี่ยค่ะ จับ กัดเข็มหมุดไว้อย่างนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่า มันชิดไปใช่ไหมคะตรงนี้เราก็ขยับออกมานะคะ ขยับออกมา กัดยึดไว้ก่อนนะคะยึดตรงนี้ไว้ก่อน นะคะเราก็ดึง จัดให้ได้ พอได้แล้วก็กัดเข็มหมุดเลยค่ะ หมุดจะเห็นว่าเราจะสามารถเย็บได้เลยนะคะ กัดให้เสมอกันนะคะ เพื่อเตรียมเย็บนะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ เราก็นำชิ้นนี้ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เท่ากันนะคะกัดตรงนี้ไว้ก่อน กัดตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ พอกัดฝั่งนี้แล้วก็มากัดริมนี้ ให้ปลายมันเสมอกันนะคะ ให้ปลายตรงนี้มันเสมอกัน นะคะ แล้วก็ ดึงระดับ นะคะ พอได้ เราก็จัด ระเบียบตรงนี้นิดนึงนะคะ พอเราได้อย่างนี้ เราก็กัดเข็มหมุดเลยค่ะ กัดเข็มหมุดเสร็จแล้วก็เย็บนี่เลยนะคะ ทำให้ครบนะคะชิ้นนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะทำเหมือนชิ้นนี้นะคะทำเสร็จแล้วค่อยมาประกอบนะคะ เรามาเย็บชิ้นนี้ได้เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาเย็บตรงนี้เลยนะคะเย็บฝั่งนี้ แล้วก็เย็บฝั่งนี้ เย็บทั้งสองฝั่งให้เสร็จ พอเย็บเสร็จกลับออกมาจะเป็นรูปแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ จะเป็นรูปแบบนี้ จะเห็นว่าได้ตรงนี้ที่เรารูดไว้อะค่ะ เราก็สามารถ เลาะตรงนี้ออกได้เลยนะคะ เลาะได้ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราดึงรูดไว้อะค่ะ พอได้อย่างนี้นะคะ ตรงโค้งตรงนี้จะเป็นจมูกเราก็นำมาประกบหากันนะคะ นี่ค่ะ ประกบแบบนี้เลยนะคะ ประกบเข้าหากันแบบนี้เลย นะคะ กัดเข็มหมุดไว้นะคะ ตรงนี้ของเขาจะตรงกันพอดีนะคะล็อกของเขาก็จะตรง
จะเห็นว่าเราจะต้องกัดแบบนี้ นะคะ เราก็พับตัวนี้นะคะ
พับตัวนี้เข้ามานะคะ พับที่เราบากไว้เข้ามานี่เลย ที่เราเว้นไว้ 1.5 ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะพับเข้ามาเลย
เราก็เย็บนี่มานี่เลยนะคะ เย็บตรงนี้มานี่ถึงตรงนี้นะคะแล้วก็มาเย็บตรงนี้ ตรงนี้มานี่ แล้วกลับด้านออกมานะคะ แล้วก็มาเย็บฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ตัด พอเราได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
กลับด้านออกมาเลยนะคะ กลับด้านตรงที่เราพับ นำยางยืดที่เราตัดนะคะมาใส่เข้าไปในนี้ ยัดเข้าไปประมาณ1 เซนติเมตรนะคะ กัดเข็มหมุดไว้
ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ1 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาเย็บเลยค่ะ
เนี่ยค่ะใส่ลวดตรงจมูกตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะใส่ลวดเข้าไปตรงนี้นะคะ เรายัดเข้าด้านข้างตรงนี้ได้เลยค่ะ นะคะ เย็บตรงนี้เลยนะคะเย็บตรงนี้ เย็บนี่มานี่มานี่ตรงจมูกนะคะ
จมูกเสร็จแล้วนะคะ
แล้วก็ใส่ยางยืดอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ ค่ะเรียบร้อยค่ะ